คือเห็นนี่แหละพี่น้องภาพบรรยากาศเนาะ นี่เพิ่นสร้างสถานที่ใหม่ บูรณะมองอันจอดรถแล้วก็ สวยงามขนาดพี่น้องมองสถานที่บูรณะ และเพิ่นก็สร้างวัดเนาะสร้างวัดใหม่อยู่พี่น้อง บ่ได้มาโดนหลายๆปีแต่บ่ได้มาเนาะ เพิ่นสร้างพระพระธาตุใหญ่อีก กราบสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เอ้ามื้อนี้ก็ ยินโตยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่า บุญฮอดจอถึงพี่น้อง ได้พาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศ ที่ตาดโพนพี่น้อง เมืองไชภูทองเฮามื้อนี้ บรรยากาศ โอ้ยฝนกำลังสิตกพี่น้องโอ้ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะเอ้า ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆนำกันเลยพี่น้องมื้อนี้ เขามากราบพระธาตุโพนเนาะครับ ทีมงานสายเลาะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น ใช้แต่ว่าแดดออกมื้อนี้คือว่าบ่ออก กำลังงาม บรรยากาศแดดร้อนพี่น้องแดดร้อนคัก บรรยากาศแดดร้อนดีพี่น้อง เอาเขาให้คนเขาตรงนี้ประตูทางนี้ก็มี ประตูใหญ่ สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี ฮอดแล้วพี่น้องทาดโพน เมืองไชภูทองสะหวันนะเขตครับพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วคุณฮอดจอดถึง แต่ว่าแดดฮอดเลยพี่น้องโอ้ มันอยากเข้าห่มก่อน โอ้ยฮอนตีนฮอนตีน ไว้ บ่ได้ฮอนตีนนี่บุญบ่หลายเด้อเฮานี่ฮอนตีน
โอ้ย
ก่อนขึ้นลานพระบาทสถานีเก้าโมง ถอดหมวก ธาตุโพน
มาตีเขามานำกัน
กราบไหว้ขอพรนะพี่น้อง
ขอพรเด้อ
พระธาตุโพน ขอโชคขอเฮงขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ถือหวยพันล้านเด้อ บุญหอดจอดถึงปีหน้ามาใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งปีหน้า ถือเรียกหกโตมาย่ามเพิ่นใหม่พี่น้องมาถวาย ต่อย้อนต่อเหยาะต่อบุญกุศล บรรยากาศแดดเงาหน่อยหนึ่งแดดร้อนแห้งพี่น้อง
วันข่อยหันแม่
นี่เลย
โอ้ยตกไหนนี่ตกไหนเนาะ
โอ้ยจักรภาพไปนะ
เอ้า โอ้มันแล่นไวแท้ บรรยากาศแดดร้อนครึ้มฝนพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ เดี๋ยวเราสิพาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งเนี่ย อันคาระบูชาเนาะ ประเภทเครื่องผ้าเครื่องอัน สายขอกสายคอพี่น้อง
ใช่ ครับครับครับ
มีฟ้าแล้วก็หม้อง บูชาอันนี้อันนี้เหรียญหยังนี่
เหรียญเจ้าแผ่นคำเหลืองจ้ะ
โอ้ ห้าแสนกีบบูชาได้ห้าแสนกีบ
เป็นขอบทองเนื้อทอง
ขอบทองเนี่ยทองทองแดงแท้วะนี่
ทองเหลือง
แม่ยังนี่
ทองเหลือง
สาลิกาลิ้นทองจ้ะ
มหานิยมมีบ่
มี
เบิ่งเมื่อยมหานิยมค้าขายเด้
นี่
อ่านเบิ่งติตัวใดเนาะ
เป็นเครื่องค้ำของคุณเจ้าบูชาใส่ห้างใส่ กระบอกกระเป๋านี่แหละ
นี่บ่ อ่านเมื่อกี้มันมันอยู่นะ นาฬิกาเลี้ยงทองว่าจะได้ แปลความหมายนี่ติ
ฮะ
นาฬิกาเลี้ยงทอง
สาลิกาลิ้นทองใส่กูกใส่เอิ้นเมตตาค้าขายดี
โอ
อันนี้เป็นสรรพคุณไม้เก้าอย่างตัวอันเป็นหอนใหญ่ๆ
้
หรือว่าไม้มงคลเก้าอย่าง เป็นเอิ้นเก้าเกี้ยวเก้ากอดกอดเงินกอดทอง
นี่
กอดเอาโชคเอาทรัพย์ อืม
โอ้มีหลายอย่างพี่น้อง
มีหลากหลายอยู่จ้ะ
ซื้ออาหารอยู่ไสบัดนี้ไปเกลือปลาอยู่พุ่นบ่
ฮะ อยู่คุดน้อยเป็นคุด อยู่ อยู่สร้างหาพันปี
โอ้
ช่วงนี้เกลือได้อยู่ป่าว่างหันน้ำบกแห้งเพิ่นงดบ่ให้เกลือ
บ่ หลังจากเลือกซื้อของขลังเลย ฮะ มีหยังนี่
เอ้าโอ้บ่ได้เปิดว่าซั่น ลอตเตอรี่
โอ้พี่น้อง
แต่เฮง
มีลอตเตอรี่ซื้ออยู่นี่ ขายลอตเตอรี่อยู่ไทย ถือสิไปเอาอยู่ไส
เบิดดอกบ่เอาอ่านคำก็ได้
ฮะ
อ่านคำ
ตัวแทนอยู่สวรรค์นี่บ่
ป่าป่ามันสิสวบกันนี่
เอาได้ซะบ่
อ่านคำมาไล่ก็ได้
ว้า
อ่านคำพอใจเขาขึ้นอยู่
กับคำพอใจได้บ่ฮะ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้ายก็บ่เคยซื้อได้มาแต่ไส
อยู่ใต้เขาบ่ขึ้นบ่อ่านคำ
บ่บ่มีนะอยู่ใต้บ่มีขายเลยขนาด
แม่นบ่
ใกล้ อยู่ด่านมีแต่อยู่ด่านอุบลพุ่นติด่านช่องเม็กพู้น
ขึ้นต่อเขตแล้วแหล้วก็ถึงรางวัลใหญ่ก็ได้
ปากเซยังบ่เอาลงมาขายเพิ่นอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ ไปเลาะเบิ่ง
ได้เบิ่งได้
ปลาพี่น้อง สาใหญ่ขนาดเลย ปลานี่คือสิหลายขนาด เหมาะสมบรรยากาศยามแลง ปล่อยปลาพี่น้อง มันได้เห็นแต่หมวกจ้ะใช้โทรศัพท์ตัวนั้นมาบ่ โทรศัพท์จะเด้
ไม่ท้อง
ทานเด้อทานเด้อหยานเด้อน้ำเด้อ น้องปลาพี่น้อง
ใครให้บ่มีใคร
เต่า บ่เห็นเต่าเห็นนั่นเนาะ
บ่มีใครเนี่ย ป้าที่ปล่อยที่ตอนนั้น
เอา พาลูกพาหลานพาครอบครัวมาปล่อยปลาพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เอา
เดินทางปลอดภัย
ให้จะใหญ่จะสูง
ใช้ชีวิตป่า
ให้ผู้ค้าอยู่ดีมีแห้งถือไว้พละ
อยู่ดีไม่แห้งถือเลขถือหวย
ร่ำให้รวย เออ
สุขภาพแข็งแรง
ให้ได้มาเยี่ยมมายามพระธาตุโพนคุปีได้ปะนี่ หาเงินหาคำกะ
มาอีหยังเจ้า
โชคให้มา
โอ้โอ้โอ้เจ๊ตัดตัด ด้วยด้วยน้ำน้ำน้ำ แม่บ่มี
เมื่อเมื่อแดดมันครึ้มครับ
น้ำปล่อยปลา
ไป ย่างสู้บรรยากาศหน่อยหนึ่งก็สิออกไปต่อพี่น้อง
เจ๊
ตัวนี้แม่นโพงถ้ำหลังเก่าพี่น้องกุฏิหลังใหม่ เก่าอันนี้กุฏิหลังใหม่เนาะเพิ่นสิสร้าง สมทบเนาะ เพิ่นสิสร้างให้ใหญ่กว่าเก่าอีกพี่น้อง ประตูโค้งฮะอ๋อ สวยงามพี่น้องสวยงาม <laughs> เอ้า นี่น่ะมักฟ้าวเอ้า น้ำมักฟ้าวน้ำมักฟ้าวเป็นไง
อยาก
บรรยากาศทางเขาก็ สวยสดงดงามพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเนาะ ทางทางก็จะเห็นวิว แต่ว่าทางก็ สะดวกสบาย
อ่า เอาญาติเส้นอันนี้นี่ไว้ อัน งานการเป็นของคุณ โอ้
เอา คลิปนี้ก็จบคลิปไว้ที่นี้เนาะพี่น้องเนาะเดินทางต่ออ่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย